สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้บรรยากาศยามเช้าอยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อควานจะขออนุญาตพาคุณพ่อคุณแม่ดูสถานการณ์น้ำอีกสักวันนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำลดหรือน้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้ แต่ข้าวที่ท่วมไปสงสัยจะเน่าหมดแล้วล่ะครับคุณแม่ เพราะท่วมมานานแล้วครับผม 3 อาทิตย์แล้วมั้ง ประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้เป็นพังดีวานะครับ วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำสักเชือกเลยครับผม ยาอัน มันหนาวนะครับผมคุณแม่หนาวมากเลยครับ หนาวมา 3-4 วันแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ ก็เหมือนคนเราแหละครับ น้ำก็ยังไม่หิวเลยครับผม เขาเรียกหนาวหัวลมครับ หนาวหัวปี ตอนนี้ก็ยังกินฟางข้าวไปก่อนนะครับ สายๆหน่อยอีกสักหน่อยแดดๆก็ต้องกินน้ำครับผม อาบน้ำวันนี้สงสัยต้องขัดกันอย่างเยอะเลยครับ เพราะไม่ได้ขัดมาหลายวันแล้วครับคุณแม่ วันนี้สงสัยจะหมดแปรงสัก3 อันแล้วครับผม ใช้แปรงถูครับผมเพื่อจะให้หายคัน กลางคืนยุงเยอะครับคุณแม่ ดูช้างแต่ละเชือกไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะครับผม เพราะน้ำมันขึ้นมาแล้วยุงแตกมาจากป่าข้าว ก็จะมากัดช้าง ข้างๆรอบๆก็มีแต่น้ำอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำเยอะครับคุณแม่ ก็ได้แต่ภาวนาแหละครับผม ขอให้ลดเร็วๆ เพื่อชาวบ้านเขาก็จะได้ ลงเกี่ยวข้าวได้นะครับผมที่เหลือ แต่ส่วนที่ไม่เหลือนี่ก็คือต้องทิ้งแล้วล่ะครับผม เพราะเริ่มเน่าหมดแล้วครับ อันนี้เป็นฟางข้าวที่ได้มาจาก รถเกี่ยวนะครับผม เดี๋ยวให้กินพอเป็นกระใสก่อน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะได้กินเยอะกว่านี้ครับ นี่ถัดไปก็เป็นพังดีไอ้ แม่บุญเพิ่ม ยืนสงบนิ่งเข้าทรงอยู่ครับผมตอนนี้ ตาปริบๆเหมือนคนไม่ได้นอนเลยครับผม เพราะกลางคืนนอนไม่ค่อยได้นะครับ ยุงเยอะครับผม ก็ต้องอาศัยช่วงกลางวัน ยืนหลับเอาครับตอนนี้ ถัดมาอีกทีก็เป็น ยายโมเบลนะครับผมยายโมเบล ตุปุอยู่นะครับเหมือนโอ่งมังกรเลยครับผม คล้ายกับโอ่งมังกร ยืนสายไปสายมา กินหญ้าหมดไปแล้วหนึ่งหอบ หญ้าเนเปีย ถัดมาอีกรอบก็จะเป็นแม่น้ำนะครับผมฝั่งนี้ น้ำครับผมน้ำทั้งนั้นเลยคุณแม่จ๋า กระท่อมนาข้างล่างนั้นก็เกือบท่วมนะครับ พ่อควานคำนวณว่าจะท่วมแต่ปีนี้ยังดีไม่ท่วมนะครับผม นี่ก็ได้เก็บหญ้าไปให้ช้างนะครับผม ควานโต้ มาก็จะเป็น สาวดอกคูณ เดี๋ยวดูอาการของแม่ดอกคูณก่อน ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จนี้ว่าจะคลอดให้พ่อควานหรือเปล่า จะมีข่าวดีให้พ่อควานได้เฮไหม สำหรับสาวดอกคูณประจำทีมงาน บ้านทลาดของเรานะครับ ก็รอดูอาการไปเรื่อยๆครับผม คำนวณมาแล้วก็1 ปีกับอีก8 เดือนแล้วนะครับช่วงนี้ นั้นเป็นยายเพียวครับ ช้างต้นตระกูล นี้แม่เพียวโอ้ได้กินอ้อยไปแล้ว วันนี้แดดออกเหมือนกันครับผมแต่แดดยังไม่จัดเท่าไหร่ เพราะมีลมครับผม มีลมมา 2-3 วันแล้วครับ อากาศก็เย็นๆหน่อย ช้างก็ยังไม่ค่อยอยากกินน้ำเท่าไหร่ครับผม หนาวครับ นี่จะเป็นสถานการณ์น้ำคุณแม่เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่า น้ำลดหรือน้ำขึ้น น่าจะลดนะครับผม โหวันนี้น้ำลดครับผมลดได้ประมาณคืบ หน่อยหนึ่งครับผม น้ำทั้งนั้นล้อมรอบมีแต่น้ำครับผม ที่พังดีวาอยู่กับเพื่อนๆนี่ครับ พูดง่ายๆเหมือนเกาะนะครับผม เหมือนคนติดเกาะครับ อยู่กลางเลยครับผม ถัดไปฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน ข้าม หน้าชลประทานไปนะครับผม ที่ตรงนี้เป็นที่สนามของ หมู่บ้านเหมือนกันครับ เป็นที่ทำเล สมัยก่อนจะเป็นลำห้วยครับผม เขาเรียกห้วย ประแดงคายนะครับ ที่หล่อเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านคนทั้งชุมชน จนเติบโตมาได้ทุกวันนี้ครับผม แต่ก่อน ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำเล็กๆ ที่คนในชุมชนได้หากินกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย พอดีมีโครงการ มาลอกหนอง เขาก็ได้เอามาถมเป็นสนาม เอาไว้ ทำประโยชน์ เวลาหมู่บ้านมีกิจกรรม ในหมู่บ้านนะครับผม ก็โอเคครับผมที่เรา หมู่บ้านเรายังมีสนาม ไว้เพื่อจัดการจัดงานได้ทุกๆปีนะครับผม ย้อนกลับมาแม่หาพังดีวาต่อนะครับมาดูแม่ดีวา ยืนเต้นยืนโยกอยู่นะครับผม เดี๋ยวค่อยได้กินแล้วเดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่อยมากินใหม่เด้อ วันนี้ก็ต้องสงสัยต้องหาร่มอีกแล้ว เพราะวันนี้ฟ้า เปิดเลยครับก้อนเมฆสักก้อนก็ยังหาไม่ค่อยได้เลยครับวันนี้ มีเมฆบางๆ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะได้เข้าร่ม จะเข้าร่มผ้าสแลมเหมือนเดิมวันนี้ รอก่อน ถึงเวลาก่อนให้แดดออก จัดสักหน่อยก่อนครับผม ให้กินน้ำ ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณแม่ ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ